ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอยู่กับช่องมินโซเหมือนเดิมนะคะ ทำไมท่ามันแปลกๆ <laughs> ก็อยู่กับช่องมินโซเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือแบบกลัวไม่มีคลิปลงไง ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไร วันนี้ก็คือจะพาไปแบบเป็น vlog แล้วกันเนาะ อยู่ที่ทำงานมาเนี่ย เราไปกินข้าวที่ไหน กินอะไร กินยังไงอะไรอย่างงี้ ก็ตอนนี้ก็คือพักเที่ยงพอดีนะคะ มานั่งเปิดคลิป ก็ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินเล่น ดูร้านกินข้าว ว่าปกติแล้วเนี่ย เราไปกินข้าวที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ไปเตรียมตัวปิดคอมไม่ใช่ ปิดหน้าจอเฉยๆ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปกันค่ะ ไปเลย ไปค่ะ เดินไปกินข้าวกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวนี้นะคะ จะมากดลิฟต์นะคะ ไปครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 15 นะคะ รอลิฟต์มารับ พาไปดูบรรยากาศบนตึกดีกว่าที่ทำงาน ก็คือมองลงไปก็คือตึกประมาณนี้เลยจ้ะ สูงมาก สูงอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นตึกอีกฝั่งหนึ่งของที่ทำงานเรานะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะ เราไปเอากุญแจมาแล้ว เพราะว่าประตูด้านหลังที่ทำงานมันปิด แล้วเราจะไปกินข้างหลัง ก็เลยต้องไปขอกุญแจจากคุณลุง คุณลุงนะคะ เปิดประตูแป๊บ ค่ะ ประตูคือแบบหลายชั้นมากแม่ ชึบ โอ้โห แล้วก็อีกชั้นหนึ่งค่ะ <laughs> ก่อนเราจะได้ไปกิน โอเค แล้วก็ปิดให้เขาก่อน โอเคค่ะ ไปเปิดประตูกันทุกคน ประตูอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังที่ทำงานนะคะ ส่วนร้านขายข้าวของเราก็คือเดินตรงไปอีก คืออยากกินตามสั่งมาประมาณ 3 วันนี้วันที่ 4 แหละ ไม่รู้จะขายไหม แกหยุดยาวเลย ไปค่ะเดิน นี่บรรยากาศนะคะ ลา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  โอ้โห แดด ไปค่ะ ไม่อยากตั้งมุมตรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดินแล้วมองทางไม่ถนัดค่ะทุกคน ไป ไปดูกันว่าวันนี้ตามสั่งจะขายไหม โหทุกคนตามสั่งไม่ขาย สงสัยเขาปิดอาทิตย์หนึ่งแน่เลยอะ เศร้า เดี๋ยวจะไปดูก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ร้านนี้ที่เด็ดบอกเลย มันปิดอะทุกคนดูดิ แกบอกว่าปิด มาเดินไปหาอะไรกินข้างหน้านะคะ หนูเอาเส้นเล็กต้มยำค่ะ โอเค ไปค่ะ เราจะไปซื้อ น้ำกินกันนะคะทุกคน ได้น้ำมาแล้วค่ะทุกคนชาเย็นหวานน้อย หรือว่าชาไทยหวานน้อยนั่นเอง ของกินหลังที่ทำงานคือเยอะนะทุกคน แบบไข่เต่าทอด ไก่ทอดร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีชาไทยเป็น ของกิน ยามบ่ายแก้ง่วง ก็จะเดินกลับ ออฟฟิศกันแล้วนะคะ เพื่อไป ให้อาหารแมวค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีแมวตัวหนึ่ง มีลูกนะคะ ซึ่งลูกอีกตัวหนึ่งเราออกไปเลี้ยงก็คือทองม้วนที่ทุกคนเห็นในคลิป เพราะว่าน้องขาเจ็บไปค่ะเดี๋ยวรีบเดินก่อนร้อน ถึงออฟฟิศแล้ว ไม่สิ ถึงทางเข้าแล้ว เราก็จะต้องมา ปิดประตูนะคะ เดี๋ยวเราปิดประตูก่อนแป๊บนึง ทุกคนเชื่อแล้วปะว่าแมวมันจะมาร้องหาเราเว้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปไม่รู้ว่าจะเจอมัน อยู่ตรงไหนเพราะว่าเมื่อวานอะ นั่งกินข้าวอยู่ใช่ปะ ก็มาเดินร้องใส่อะทุกคน แล้วก็กดดันไง จะแบบ ให้รอนานก็มาร้องอยู่นั่นแหละ ก็ ไปค่ะไปค่ะ เมียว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  ปกติมันนี่ไงมาแล้ว มา เมียว โอ้โหโอ้โห เธอรู้เวลานะ หิวข้าวยังเดี๋ยวเอาข้าวให้ไปบีบข้าวก่อน เราจะเอาข้าวแมวมาฝากคุณลุงไว้ตรงนี้นะคะ คุณลุงกดลิฟต์นี่ อาหารแมวทุกคน ไม่ใช่แบบอาหารโบโบเบเบ้นะคะนี่ เป็นยี่ห้อนี้ครับ แน่ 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 หิวยัง หิวยังปาไปกินข้าวกัน ไป กินข้าวกันนี่ทุกคนอันนี้ลูกมันเห็นปะมันแอบอยู่มันกลัวคน ไปแล้ว <laughs> ไปที่ประจำของเธอ เดี๋ยวจะเทให้นะ อันตรงนี้มาตรงนี้ กลัว มาตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ กินดีๆนะ มาเร็วมากินข้าว โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวให้อีกกองหนึ่ง มากิน มากินข้าวเร็วเดี๋ยว แมว แมวเอ้ยนายจะมากินข้าวมาแมว มากินข้าวเร็วกลัวนะคะกลัวกลัว กลัวแมว มากินแล้ว ก็ให้อาหารน้องแมวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือบ่ายโมง โมงพอดีและเดี๋ยวก็คือ ขึ้นไปทำงานต่อ ก็คือแบบว่ามันก็ไม่รู้ว่าแบบจะถ่ายคลิปอะไรเนาะก็เลยแวะมาถ่ายแบบ vlog สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนดูว่าแบบเรามาทำงานเป็นยังไง กินอะไรที่ไหนยังไงบ้างแล้วก็แบบ ทาสแมวอะเนาะก็อยากถ่ายแบบแมวให้ดูนิดนึงก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูก็ฝากติดตามด้วยละกันวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย